ตำนานดาวลูกไก่ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีกระท่อมหลังเล็ก มีตากับยายอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสองเป็นคนชอบทำบุญมาก ที่บ้านของตากับยายปลูกผัก ผลไม้ และเลี้ยงไก่ เมื่อถึงเวลาเย็น ตากับยายจะนำข้าวเปลือกที่มีแบ่งมาโปรยให้ไก่ได้จิกกินเสมอ
อ้าวกินซะพวกเองจะได้โตไวๆแข็งแรงแข็งแรง
กินซะกินซะ
วันหนึ่ง ตากับยายกำลังนั่งพูดคุยกัน ก็ได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบดังขึ้น มันส่งเสียงพูดคุยกับแม่ของมัน ตากับยายจึงไปดูที่เล้าไก่ เห็นแม่ไก่พร้อมลูกเจี๊ยบที่เพิ่งเกิดใหม่7 ตัว ตากับยายเห็นลูกเจี๊ยบสีเหลืองน่ารัก จึงเลี้ยงดูอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งหมด7 ตัวติดแม่ไก่มาก มันเดินตามแม่ของมันตลอดเวลา แม่ไก่ทั้งรักและดูแลลูกของมันอย่างดี
ลูกเจี๊ยบของแม่ จงจำไว้ว่า เป็นพี่น้องต้องรักกันนะ และต้องรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณกับเรา
ได้จ้ะแม่ ได้จ้า
ได้ครับ
ได้ครับ ลูกเจี๊ยบทั้ง7ขานรับแม่ไก่ทันที เช้าวันนี้อากาศสดชื่น ตาบอกกับยายว่า
ยาย ตาจะออกไปสวนนะจะไปเก็บผักมาให้ยายทำอาหาร
เมื่อตาพูดเสร็จจึงเดินไปที่สวนทันที ขากลับตาเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ทันใดนั้นตาก็เหลือบไปเห็นพระธุดงค์นั่งสมาธิอยู่ จึงเข้าไปกราบหาท่าน และรู้ว่าท่านมาธุดงค์7 วัน จึงเกิดความศรัทธาและอยากทำอาหารมาถวาย แต่ที่บ้านไม่มีอาหารดีๆ จึงไปปรึกษายาย ทันใดนั้น ตาเหลือบไปเห็นแม่ไก่กำลังป้อนอาหารลูกเจี๊ยบของมัน ตาจึงพูดว่า
ตาคิดว่าเราอาจต้องนำแม่ไก่มาทำเป็นอาหารถวายพระดีไหมยาย
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเราไม่มีเงินมากพอ จะไปซื้ออาหารดีๆมาทำถวายพระท่านเลยฉันเห็นด้วยกับตาน่ะ
ขณะนั้นแม่ไก่ได้ยินตากับยายคุยกัน มันก็รู้ชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นทันที แม่ไก่มองลูกๆทั้ง7 ตัวและพูดว่า
ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว เจ้าต้องรักและช่วยเหลือกันนะ เป็นพี่น้องต้องรักกัน แม่สอนเจ้าให้หาอาหารเป็นแล้ว เจ้าจะได้ไม่อดตาย จำคำที่แม่สอนให้ดี แม่คงอยู่กับพวกเจ้าได้ไม่นาน
แม่ไก่พูดพร้อมกับใช้หัวของมันคลอเคลียลูกเจี๊ยบทั้ง7 ตัวด้วยความรัก แม่จะไปไหนอ่ะ แม่ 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 ตาเดินมาจับแม่ไก่ไปที่กองไฟ ลูกไก่เดินตามมาเป็นแถว ทันใดนั้นเอง ตาก็เผาแม่ไก่ ลูกไก่ร้องไห้ แม่ แม่แม่ แม่
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ แม่ไก่
จากนั้นลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่ถูกเผา สงสารจับใจ ทนไม่ไหวจึงเดินตามเข้าไปช่วยแม่ไก่ที่กองไฟ แต่ก็ถูกเผาทั้งหมด7ตัว
เฮ้ย
อุ้ย
อย่านะเฮ้ยเจ้าลูกไก่เฮ้ย
เจ้าลูกไก่
ลูกไก่ทั้งเจ็ดตายและลอยเป็นดวงวิญญาณขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า ส่องแสงเป็นประกายระยิบระยับในเวลากลางคืน เหมือนกำลังพูดคุยกัน เมื่อเราเห็นดาวลูกไก่ จึงสะท้อนให้เห็นความรักที่แม่ลูกมีต่อกัน